สวัสดีครับ ก็วันนี้มีเรื่องซีเรียสนิดหน่อย อ่า ซื้อ ตัวแขน เซลฟี่เนาะ ก็ วันนี้มีเรื่องซีเรียสนิดหน่อย ก็เดิมอะนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ดูในกล่องนะครับ ตัวอย่างกับข้างนอก คือเดิมมันหักนะครับ มันหัก ให้เพื่อนๆดูชัดๆ นะครับ ก็เลยต้องซื้อใหม่ ก็ชอบอยู่นะ ราคามันไม่แพง เกลียวตัวนี้มันหัก อาจจะ เอ่อ ไปกดมันแรงนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆแล้วก็ มี ตัว Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ก็เหมือนในรูปนะครับ ก็คือเอ่อ สามารถยืดเหมือนในรูปนะครับ มีขา นี่นี่ของจริงนะฮะ กับในรูปหรือประกอบ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิด นะครับ ในกล่องนี้ที่ผมคุยไว้ก่อน นั้นนะครับ ว่ามีการสลับไส้นะครับ ทีนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะไปเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ เพราะว่าบิลเนี่ยผมก็ทิ้งไปด้วย ผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในนะครับ หน้าตาเป็นยังไง โอเคเนาะเดี๋ยวผมก็เทออกมาแล้ว นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่พอเห็นไส้มาผมก็วางกล่องเลย งานเข้าแล้ว นะครับ มีมือดีสลับซะไป แต่ร้านก็คงจะไม่รู้นะฮะ ร้านก็คงไม่รู้ ผมเชื่อนะครับ ก็อาจจะมีมิจฉาชีพสลับไส้ เอาอันที่แพงกว่า ไปแล้วก็เอาวันนี้เข้ามาแต่แต่แต่ไม่รู้ว่าด้วยเทคนิคยังไงของของมิจฉาชีพเนาะ โอเค ก็ อันนี้จริงๆแล้วก็ผมก็เคยซื้อมาใช้ นะครับ เออ ก็ ผมคงจะไม่ได้ประกอบนะครับ ก็ก็เดี๋ยวจะต้องคืน เอาไปให้ทางเอ่อ ทางช็อปนะครับ แล้วไม่รู้ว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ ว่าจะคืนให้หรือเปล่า เพราะว่าผมผมเองก็ต้องบอกเลยว่า ผมผมเอ่อบอกเวลาของตอนไปซื้อได้นะครับ แล้วก็ ในบิลนั้นผมมีอะไรบ้างซื้อไปเอ่อ ซื้อครีมไป สี่ สี่รายการเนาะครีมไซส์ครีม แล้วก็ซื้อตัว ตัว มือจับกล้องนะครับถ่ายวิดีโอ ก็รีวิวให้เพื่อนๆนะครับเผื่อมี ไอ้เพื่อนๆคิดว่าเวลาไปซื้อของถ้าเกิดว่า อืม กล่องมันเปิดง่ายๆอย่างนี้ เราเองก็ลองแง้มดูแล้วกันนะครับ ว่ามันไส้ในมันตรงกับปกไหมนะวันนี้ผมไม่ได้โทษร้านนะครับ ผมคิดว่าร้านเขาไม่ทราบ แต่มีจะได้สื่อให้เขาทราบด้วยว่าหลังจากนี้ ทางร้าน ลองไป อาจจะสุ่มเช็คนะครับ หรือมีวิธีป้องกันเซฟยังไง เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพ เอ่อ เอาช่องว่างตรงนี้ไปไปไปยัดไส้เปลี่ยนไส้ ทีนี้ผมคิดว่า ทางร้านเองถ้าเขาทราบหรือว่ามีหลายกรณีผมไม่แน่ใจนะทางช็อปแต่แต่ถามว่าถ้าเป็นบ่อยๆอย่างนี้เอ่อทางเอ่อ ลูกค้าหรือผู้ซื้อผู้บริโภคผู้ผู้ซื้อก็แล้วกันเขาอาจจะ เกิดความสับสนอาจจะ ไม่กล้าเข้าร้านนะครับ ตรงนี้ถึงว่าเป็นผลดีนะครับ ที่เราจะแนะนำให้ทางร้าน มีมาตรการนะครับในการ ตรวจสอบหรือใช้ พลาสติกแรปอะไรประมาณนี้ไม่สามารถแกะได้ แต่ก็ยอมรับนะว่าเออ มันอาจจะเป็นการควบคุมดู ทีนี้ผมเองก็แจ้งเบื้องต้นว่าเออทางสลิป บินเนี่ย ผมไม่ได้เก็บไว้ เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเคสนี้ก็เลย ทิ้งนะครับ ก็จำได้ว่าทิ้งอยู่ในรถตะกร้าเข็นนะครับผม ทีนี้เราก็ไปที่ช็อปนะครับที่ไปซื้อ ทีนี้เขาก็ให้ไล่เวลานะครับไล่เวลาช่วงที่ไปซื้อแล้วก็ซื้ออะไรบ้างเป็นยอดเงินเท่าไหร่เราก็บอกเขาไปนะครับ ทีนี้เขาก็ search เข้าไปในระบบนะครับตรงเครื่องแคชเชียร์ ทีนี้ ผลสุดท้ายแล้วเขาก็ให้เราเปลี่ยนนะครับให้เราเปลี่ยนต้องขอบคุณทางช็อปนะครับที่เอ่อ ให้ทาง เอ่อผมเปลี่ยนนะครับทีนี้เรามาดูหน้าตานะครับของที่อยู่ในครับก็ไส้ในนะครับ ที่ ต่างกับอันที่เราให้ดูตามที่ผมให้ดูรอบที่แล้วนะครับไส้ในที่โดนยัดไส้อันนี้ก็คือมันจะใส่ ในส่วนของ เอ่อเบ้าของของพลาสติกรอบนึงเนาะทีนี้รุ่นนี้ผมชอบเพราะว่า มัน แข็งแรงนะครับแล้วก็ตัว เอ่อ เชื่อมบลูทูธตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวดูความยาวของ ของแกนเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆดูนะไฟ ขึ้นสีฟ้านะครับตอนนี้คือมันเชื่อมบลูทูธนี่นะครับผม น่าจะประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับหนึ่งเมตร ได้อยู่นะครับ หนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็คือหนึ่งเมตรนะ ขึงนะครับ ความสูง ตอนที่วางกล้อง โอเค อ่ะ โอเคนะ หน้าตาของแกนฐานนะครับก็ แข็งแรงนะฮะทีนี้ ด้านนี้จะเป็น ตัวโยกเนาะโยก อ่ะหมุนแกน ซี่อ่ะ ถือนะครับ โอเค นี่เราก็หักเวลาจะ ตะแคง บิดนะครับปรับ อ่ะ อ่ะลองพับนะว่าเดี๋ยวตอนที่พับเนี่ยตอนใส่กล่องนิดๆเดียวนะครับ ลองพับให้เพื่อนๆดู โอเค อ่ะ เรารวบ รวบปุ๊บเดี๋ยวเรา ก็ยัดลง ล็อกอย่างนี้ เดี๋ยวตัวแกนนี้ ตัวคอตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาล็อกกับตัว มุมในเนาะโอเค กดลงนะครับปั๊บ อ่ะนี่ มันจะตัดรัดนะฮะพกใส่กระเป๋าได้สบายนะครับ อ่ะคืบหนึ่ง โอเค คืบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ น้ำหนักเบามาก ใช้ได้ดี ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับร้านที่เปลี่ยนให้นะครับก็รีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับหาซื้อได้ทั่วไปที่ช็อปนะครับโอเคขอบคุณครับ